ยังลึก
โอ้ยเนาะไอ้คน โสดคิดยากอยู่แล้ว นอนหลับก็นอนแรง
เอาด้านเข้ามาเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวด้านเข้ามาด้านใต้สุดเลยเลย
เตรียมชำนาญหนนไปครับ
นั่นอย่างของไอ้แพนมันจะเป็นคือโฮมเห็นปะ
โถมันไปกลางเต็นท์ดู
มัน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 สิซักได้เลยของไอ้แพนน่ะมันนี่เป็นโฮม เออมันมันอันนั้นง่ายเวลาเก็บก็หูดคือโฮมเลย เวลาเก็บแบบของไอ้แพนน่ะ
อัตโนมัติไง
เออเก็บแบบโฮมแบบตั้งโฮมเลย
ตัวนี้เต้นไว้เนี่ย เต้นเออ ไอ้โทษมา
แมน
ไอ้โทษตั้งแล้ววะ
เพิ่นตั้งตะเวนแล้ว
อ๋อ
พอเพิ่นมีของเพิ่นเด้เพิ่นมาของเพิ่น
หลังจากเสร็จภารกิจ
เอาของของแม่แก้วตาอยู่ใส่
มันหลุด
แต่คือบ่หันประตูออกมาคือหมู่แม่น
บ่
หัวหันจังซั่นบ่
ไอ้นอนเนี่ย
โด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 
โดนตรวจสอบมา
มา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 
ตรวจสอบนี่ด้วย
มีฟังของหู
อยากให้แม่นไปสอดมืดก่อน
มาพี่มาพี่มา
ยันคุณ
แล้วมาแล้วมา
ยันต้องคุณนะ ยังคุณ
โด
อะไรมาชอบ
นี่มีพลังเสียอยู่
บ่สอดดึงไปยันภายในไป
มามาเข้าอย่าง
เออมันมันเก่าแล้วมันเก่าแล้ว
ติดเนี่ย
โอ้มันเก็บอย่างนี้มันเก็บฝาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ของหู
บ่ดึงออกไปก่อน
โด
ดึงให้มันสอดไปก่อน
โอ้แต่ท้ายมือตรงว่าปกโดน ไฟสายเปิดได้นี่วะ
เดี๋ยวฝ่าพี่โอ้ไปหนึ่งจะดอนดีว่ะ
อ่ะ
โอเค บ่เขายัง
อย่าฝ่าเสียบให้ดึงไปก่อน ดึงไปก่อนให้มันตึงก่อน
อันนั้นเขาเรียกคนเคยคนเคยนะคนเคยแบบ
เออ
บ่เขาแห้งมึนน่ะนะ
เอา
บ่เขาได้กับคุ้มน่ะนะ คืออย่างวะ
ดึงมา
โอ้ลมแห้งเดียว
แต่ว่าคิดเศร้าคิดว่ายามมื้อเช้าสิเปียกบ่นี่
เปียกครับรถเปียกครับวันนี้กันกันหมอกด้วยนะ
อ่านี่ละนี่ละ
งั้นบ่
ฮะ
งั้นบ่
เอานี่นี่แนวเสียบ
ถามว่าเขาไล่ตรวจตรวจสอบด้วยบัด
ต้องหันหัวไปทางไหนวะ
อุ้ยหมอบอกติดเสียไปเลยเนาะ
เต้นนั่นเต้นนี่ด้วยบัด
เมื่อกันยังใส่คอยบ่เสียบเลย เต้เต้หันหัวไปทางไหนนี่
เสียไปก็ได้
ลมมันแห้งนี่ใส่คอยบ่เสียบ
ตอกตอกใส่สมอ
ลมลมมันแห้ง
เออสมอตีตีสลับ
หมอหมอมันสั่น
สมอกันนะครับตีสลับกันนะ
เอาเอาเนี่ย
ตีนี่ตีนี่
เฮ็ดว่าเป็นได้นี่นะเนี่ย
โอ้เต้นก็ดีเลย
นี่มี
แต่คนเนี่ยเต้นรุ่นเนี่ย
หมอพกเหลือบ่นั่น
สามคนวะพี่
สอง
ไหนไหน
ผู้เดียวให้มันข่อย
สองคน
เดี๋ยว
ผู้เดียวเขาบ่ได้
นี่เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยบ่ต้องใส่สมอดอกไอ้รถ
มาส่งมาส่ง
เออแล้วแต่
มาส่งเบิ่งให้แพทย์หนึง
มีคนนอนอยู่ข้างในบ่ต้องใส่ดอก ตอนยามมื้อเว้นบ่
นี่มันบีบอันนี้บ่ได้
ตอนคันยามมื้อเว้นข้าบ่เก็บต้องตอก
ตีรถมาเถอะ
โอ้นี่หมอยาวไม่
มันถาวรนี่เนี่ยฮะถาวรนี่สมอเลย
เออนี่สมอยาวมาละ
นี่มันบีบอันนี้บ่ได้
ผมได้จนหอดมือไอ้
ตัดสองอันก็ได้ถ้ามุมนี้กับมุมนั้น
จนหอดมือบน เนี่ย
บีบมุมนี่กับมุมนี่
จนหอดมือ
เอาให้มันอยู่กัน
จนหอดมือวันที่สองที่สามผมได้จนถอนนั่น
มื้ออื่นสิมานอนนำดอก
ปีเป็นยัง ปีเป็นยังก็ได้
แล้วก็มุมพุ่น
เอามันคือเอ็นแถมมันมันต้องขึ้นสูงกว่านี้
อ๋อ สองวันที่สามผมได้จังหือสมสมอ
แม่นบอกอันนี้ต้องบีบบ่ไอ้เติ้ง นี่แม่ตรงตรงมุมนี่นะ
มันถึง
เออ
เดี๋ยวบ่มันงอได้นะมันบ่เข้าล็อก
เดี๋ยวบางนิด เดี๋ยวมันเป็น
เมียนมันโง่ไง
เต็นท์ไฟบิน
เนี่ย
มันมันต้องล็อกล็อกเขาล็อก
สองอันก็พอแล้ว
ต้องต้องลอกอีก
เอาขึ้นมาอัน ตัดกับมาคิดไปได้แต่ว่านะ
นี่มันมีอันนี้ต่อ
สุดแล้วมันเป็น
อาสามาปู
หรือว่า
ตะไคร้เนี่ย
ได้แล้วว่ะ
ต้องดึงอันนี้
นี่นี่นี่
โอ้นี่ปัก
ขึ้นบ่สุด
ครับนี่ชูเดา
ดึงขึ้น บีบบีบ
เนี่ย แนวกด
บีบอันนี้มันถอดออก
ใช่ไหม
คันบีบนี่มันถอดออก นี่คันบีบอันนี้มันถอด
เนื้อมอค่อยนะ
นี่ แม่น
โอ้นี่มันสุดแล้ว
ชุดเราบอก
นี่สุดแล้ว
น้องแม่สำนีบอก
ซ้ำนั่นละ
มันคือร้อยมันคือร้อยสูง
เต้นน้อยเนาะเต้น เต้นนอนผู้เดียวซ้ำนั่นละ
มันต้องเต็ง
บอกอันนี้แม่มันคือ
บ่แม่นบ่แม่นร้อยสูงนี่มันก็ต้องเต้งเขาลงเลย
นี่แม่เสาอันนี้แม่มันเป็นสิ
มันเป็นหยัง
เอาใส่ให้มุม
มันเป็นลักษณะนี่ล่ะ
เป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนี่มัน
ใช่ไหม
แม่น
มันเป็นมัน
บอก
ใส่อันมุดมันเอามาปักไง
นี่นี่มุดมุดอยู่พุ่น
ผู้ใดมีสมอบกอีกสักสามอันเสียงนี่บ่ ทางผมมีเลยสมอบก
ผู้ใดแบบๆไปทางนี้ คือบ่มีผู้ใด
ว่าอยู่ไป
ก็ว่ามันมีคนอยู่ทางนี้
เจ็บมันยังมันตึงมันยังอยู่ได้มันยังมันนั่นเจ็บมันตึงให้บ่น่ะมันมันตึงเออ
ตาฝาดตาฝาด
โอ้กลางเท้าอีก
เออโดนพระในตึงเดี๋ยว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 เอาเสียบข้างไหนข้างหนึ่งมันก็ได้
เอากลางขาออก
ตอกสมอบกลง
เอากลางขาออก
อืมเอา
กลางเท้าเลยเสียบแทน
อันนั้นคนละขาเนี่ย
คนละขาแล้ว เอาหุ่นอะไฟบีมหุ่นอะมาลาบ้านไหนหุ่น
เกิด ความวุ่นวาย ขึ้น ข้างบ้าน อีหล่า
พูดประตูอยู่ทั้งพูดอันนั้นนาตั้ง
เมียน
ฮะ
ติดติดติดแบบเก็บเก็บเก็บ คือไม่ต้องตีนบ่
เรียบร้อย
ทีนี้ตีนตุ๊กแก
เอาไปอีกเสาที
เจ็บซ้ายเนี่ย
อ๋อตีนตุ๊กแกเดียวหมอกบ่ลงมันคือกระไดที่เป็นจังซี่วะ
สายวัดนี่ยังนี่
เออมัดอันนี้มันตึงนะ
อ๋อ
นี่แต่ละหมอกลงแต่ว่า
ดูเลยนะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่เนี่ย
ของข่อยนี่ล่ะ
นี่ นี่นอนเดี๋ยวมันทำไมเนี่ย
โอ้ยมันอันนี้คือหรอ
เป็นยังไง
ใกล้กันนี่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่
ไม่หน่อยว่ายังมีมีสองเต็นท์แบบเต็นท์เลย
ห้าหก หกเต็นท์แล้วเนาะครับผมเนาะตอนนี้
ใช่ชู้เลย
เอ้ยเอาขนาดหรอ
เอาไว้พวกคู่หนึ่งเด้หมู่แล้วแล้วสิมาหากันหมู่
มันมันว่าไม่หน่อยว่ายังสองเต็นท์มามาหรอวะเต็นท์ใหญ่กับเต็นท์หน่อยมั้ย
อยู่ไหน
ชูนอนนำเลย
นี่หนา นี่อันหนึ่งบอก จับเพิ่นเอายังสองอันเพิ่นเอา
อยู่หม้องใด อยู่อยู่หม้องใด
จักว่าอยู่ไหน
โอ้
ไปทำให้หน่อยเอา
ถามเดี๋ยวมันแล้วว่ามีอยู่มีสองเต็นท์มันว่า
มันมีแค่ไปว่างไปแค่มีสามสี่
เดี๋ยวไปเอาหมอนกัน
หมอนด้วนตลาดสองเริ่มมีสองหน่วย
ได้ไปอันนั้นน่ะ
อันไหน
แล้วตอก
ไปเลี้ยวเหรอเหลืออยู่บ่เหลือก็จะเอาไปเสริมอีก
โอ้สามบ่ได้ครับไล่นี่นะ
มันหมดแล้ว
มันเป็นไล่นี่ครับ
เอาไอ้ชู้
ไล่นี่มันจอมีเต็นท์อยู่สองอัน
ดอกบ่ยากผม
เพราะมันซื้อมาหกอัน
มันเป็นมันเป็นไล่
ไปเบิ่งแล้วมันมีแล้ว
เต็นท์อยู่หั่น
มันมีแล้ว
ปลาอันใหญ่นอนจะคนน่ะ
สามคนเลยนะ
เอาจากบนอนน้ำน่ะแม่
บ่คนน้ำนอนได้สอง
บอก
สองหรือสาม
ไปไป
ไม่ทันนอนทางนี้
ไปไป
ต้องไปนั่นในซีดิ
สี่คนสี่คน
ไปไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวหมอน
ลมแรงเลยมันหัวไปทางนู้นใช่ไหมครับ มันทางนู้นมันมันออกหรือมันตกจำไม่ได้นะเออมันทางนู้นมันตกนะ
มันออกคุณมันออกคุณ
เอา
หันไปทางซ้าย
ปก
หันไปทางไฟอยู่
ปกติทางทางผิดโตครับ
ทางอันนั้นไหนเขาอันนั้นไหม
คุณหันไปทางไหนรถตู้
มันทาง
บ้าน
ทาง
อ๋อมันออกกับตก
ทางพุ่นมัน
ต้องหันหันไปไปตรง ทางนี้ก็ได้นี่มันเหนือ นี่อันนี้ใต้
อันหัวไปทางพุ่นเลยบ่
เอาน้ำมันออกกับตก
เออ
ยกเว้นทางนู้นตก มันเรานอนในที่น้ำ
กูเดี๋ยวไฟบีบหมอลำสาวหน่อย
อ่าว่า รวยกว่ากิโลเซลฮอดพี่ก็
เนี่ยเจ้ามาเบิ่งไงคุณอ่ะเห็นบ่คุณ
ไม่ไม่ไม่ตรงไม่ตรง
เห็นบ่
ว่าทางสิทางทางพุ่น
มันหันไปได้นี่นี่
ถ้าเกิดเราหันไป
ตัวบ้านได้
เออหันหันหัวไปทางพี่เนาะ
ได้เนี่ยเสียงไปที่นี่ได้นะแต่อย่างนี้แต่อย่าไปอย่างนี้นี่นี่นี่กับตรงนี่นี่นี่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงไฟเนี่ย
อ๋อหันถึงอยู่หัน
นี่เอา